ครับขอบคุณครับกราบเรียนท่านประธานวุฒิสภา ที่ประชุมที่เคารพครับกับผมพลโทจเรศักดิ์อานุภาพนะครับสมาชิกวุฒิสภา ก็จากการ ชี้แจงของผู้แทนสำนักงานตรวจเงินแผ่นดินก็ต้องขอขอบคุณใน หลายเรื่อง โดยเฉพาะ ในตอนท้ายท่านให้ข้อสังเกตข้อเห็นที่เป็น เรื่องที่สำคัญนะฮะที่ได้ ให้ข้อคิดเห็นในการที่ทางสำนักงานทางปปช.ควรนำไปแก้ไข แต่อย่างไรก็ตามครับตามที่ผู้แทนของกรรมาธิการ นะฮะ องค์กรอิสระได้ชี้แจงแล้วเรื่อง การรายงานนี้เป็นรายงานงบรายงานปี 64 นะฮะแล้วก็ตามที่ท่านผู้แทนสำนักงานตรวจเงินแผ่นดินได้ให้ข้อเสนอและข้อสังเกตไปแล้วนะปี 65 ก็คงยังไม่ได้มีการแก้ไขอย่างไรก็ตามครับผมคิดว่าเรื่องนี้เราก็ ให้ข้อสังเกตที่ทางปปช.สามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้นะครับในการต่อไปนะครับ ครับในโอกาสนี้ครับจากผมขออนุญาตไปดูเอกสาร นะครับที่ทางปปช.เผยแพร่แผน นะรายงานผลการดำเนินการปปช.ปี 64 นะครับแล้วก็รายงานของผู้ตรวจสอบ บัญชีและรายงานการเงิน นะครับปปช.สิ้นสุด 30 กันยายน 64 สำนักงานตรวจเงินแผ่นดิน นะครับ ก็ต้องขอ ให้ข้อสังเกตนะครับอันแรกก็คือผมขอชื่นชมการดำเนินงานของปปช.นะครับที่ ดำเนินการ จนกระทั่ง ได้คะแนนดัชนีการรับรู้การทุจริตนะ CPI ปี 65 นะที่จัดโดยองค์กรเพื่อความโปร่งใสนานาชาติ นะหรือ TI นะครับ Transparency International นะครับ TI ว่า เราได้รับการจัดอันดับที่ดีขึ้นคือปี 65 ได้จัดอันดับอยู่ที่อันดับที่ 101 ของโลกนะฮะ ซึ่งดีจากปี 64 นะฮะอยู่ที่อันดับที่ 110 อย่างไรก็ตามนะครับในเรื่องของการเปรียบเทียบการรายงานปปช.นะครับก็ นอกจาก สิ่งที่วันนี้เป็นการรายงาน ผู้สอบบัญชีแต่อย่างไรก็ตามครับการใช้จ่ายงบประมาณของปปช.คงจะต้องสอดคล้องกับในส่วนของแผนงาน นะการดำเนินการ ในเรื่องของการ ใช้จ่ายในเรื่องของบุคลากรอุปกรณ์ต่างๆนะครับก็ต้องขออนุญาตให้ข้อสังเกตไปด้วยโดยเฉพาะในส่วนของปปช.นะครับ ในส่วนปปช.นะครับการปราบปรามทุจริต จากภารกิจหลักปี 64 คณะกรรมการปปช.สามารถดำเนินการพิจารณาเรื่อง กล่าวหาแล้วเสร็จ นะรวมทั้งสิ้น 5,581 เรื่อง นะครับ แบ่งออกเป็นเรื่องตรวจสอบเบื้องต้นแล้วเสร็จ 4,050 เรื่อง นะครับเรื่อง ไต่สวนข้อเท็จจริงแล้วเสร็จ 1,537 เรื่อง นะครับซึ่งเมื่อพิจารณาเปรียบเทียบกับเรื่องดังกล่าวที่ดำเนินการแล้วนะครับณ วันสิ้นปีงบประมาณปี 64 กับปีงบประมาณปี 63 ปรากฏว่าคณะกรรมการปปช.ได้พิจารณาเรื่องดังกล่าวแล้วเสร็จน้อยลง นะครับ จำนวน 442 เรื่องนะครับเมื่อเปรียบเทียบกับบุคลากรค่าใช้จ่ายด้านบุคลากรครับปี 64 ได้รับงบ บุคลากร 1,477.26 ล้านบาท แต่ค่าใช้จ่ายจริง นะครับเป็นจำนวน 1,698.65 นะครับมากกว่าปีงบประมาณนะ200 กว่าล้านบาท นะมากกว่าปี 63 นะ98 ล้านกว่าบาท นะซึ่งภารกิจ ของปปช.จะต้องดำเนินการด้วยความรวดเร็วแม่นยำอาจจะต้องใช้บุคลากรเพิ่มจำนวนมากนะครับแต่อย่างไรก็ตามในเรื่องนี้ นะครับก็เห็นควรได้มีการนำเทคโนโลยีเข้ามาช่วย นะครับให้เกิด ความรวดเร็ว เพื่อจะตรวจสอบติดตามนะบุคคลต่างๆนะครับรวมทั้งบุคลากรต้องมีการพัฒนาเพิ่มมากขึ้น นะอันนี้ก็เห็นด้วยนะครับในการใช้จ่ายงบประมาณให้มีความคุ้มค่าเพิ่มมากขึ้นนะกับจำนวนผลตรวจสอบที่มันลดลงด้วยนะฮะนี่เป็นประเด็นแรกนะครับเรื่องที่สอง เรื่องของการป้องกันการทุจริต นะจาก ผมได้นำผลการ สำรวจดัชนีการรับรู้ทาง ทุจริตหรือดัชนี CPI ของประเทศไทยปี 65 นะที่กล่าวว่าตอนนะครับเป็นการประเมิน จากแหล่งข้อมูล 9 แหล่งนะประเทศไทยได้คะแนนคงที่ จากปี 64 5 แห่งนะครับ เพิ่มขึ้น จากปี 64 2 แหล่งนะครับคะแนนลดลงปี 64 จำนวน 2 แหล่งนะครับซึ่งเป็นข้อมูลจาก Perch นะครับ โดยพิจารณาข้อมูลในระดับการรับรู้ว่าการทุจริตเป็น ปัญหาที่ส่งผลกระทบ ต่อสถาบันทางสังคมเศรษฐกิจการเมืองนะมากน้อยเพียงใดนั้นนะครับไทยได้รับคะแนนลดลงนะฮะแต่ว่า1คะแนนนะฮะจาก36เป็น35แต่ก็ มันแสดงถึง ผลการดำเนินการอีกแหล่งครับแหล่งจากWJP นะครับหรือ World Justice Project นะครับพิจารณาข้อมูล เจ้าหน้าที่ ของรัฐมีพฤติกรรมใช้ตำแหน่งหน้าที่ในทางมิชอบมากน้อยเพียงใด นะครับอันนี้ก็ผลงานคะแนนลดลง นะครับจาก35เป็น34ก็ลดลง1คะแนนนะครับแต่อย่างไรก็ตามแม้จะน้อยแต่ว่าก็เป็น สิ่งบ่งชี้สำคัญนะครับจากข้อมูลดังกล่าวนะครับผู้ประเมินมองว่าเจ้าที่รัฐ ยังรับรู้และถือ ปฏิบัติตามนโยบายของรัฐเกี่ยวกับการแยกแยะระหว่างผลประโยชน์ส่วนบุคคลและผลประโยชน์ของส่วนรวมไม่มากเท่าที่ควร นะครับอันนี้ ผู้ประเมินต่างประเทศนะครับรวมถึงยังมีการเปิดโอกาสให้เจ้าที่รัฐใช้ดุลพินิจในการปฏิบัติหน้าที่ตลอดจน ขาด การผลักดันกฎหมายที่เกี่ยวข้อง เกี่ยวกับการต่อต้านการทุจริตอย่างจริงจัง นะครับอันนี้ผมเห็นว่านะครับการทำงานของปปช.ที่ผ่าน โครงการประเมินคุณธรรมและความโปร่งใสในด้านการดำเนินการภาครัฐ นะและ ITA นะครับ ITA เราพูดอยู่เรื่อยๆนะครับว่าระดับการรับรู้ของหน่วยงานต่างๆนะที่นำมาใช้ นะเป็นเครื่องมือที่สำคัญและจำเป็นในการสร้างทัศนคติและ ความตระหนักรู้ถึงผลการทุจริตที่ มีต่อตนเองและสังคม การสร้างสภาวะความแวดล้อม การควบคุมการบริหารแผ่นดินให้เป็นไปตามหลักธรรมาภิบาลเป็นเครื่องมือที่จะช่วยให้การป้องกันทุจริต ในหน่วยงานภาครัฐได้เป็นอย่างดีและควรสนับสนุนให้เป็นไป ให้เป็นวัฒนธรรมของหน่วยงานนะอันนี้จำเป็นและสำคัญนะครับเพราะนั้นแต่อย่างไรก็ตามครับก็ยังมีพบปัญหาในหน่วยงาน นะครับ ปัญหาของหน่วยงานที่ผ่านมาที่ผ่านการประเมินคุณธรรมนะครับ บางหน่วยงานอยู่ใน คะแนนสูงนะแต่กลับมีข่าวทุจริต นะครับก็คงจะไม่ต้อง กล่าวในที่นี้นะครับมี ITA สูงแต่ว่า มีข่าวการทุจริต คอร์รัปชันหรือพฤติกรรมในการใช้ตำแหน่งหน้าที่ในทางที่มิชอบโดยผู้บริหารระดับสูงขององค์กร นะครับซึ่งในเรื่องนี้นะทางวุฒิสภาในชั้นการพิจารณางบประมาณก็ได้มีการนำเรื่อง ITA เข้าไปหารือให้หน่วยงานต่างๆได้มีความตระหนักในเรื่องนี้ด้วยนะครับ ครับประเด็นสำคัญครับการประเมินที่น่าเชื่อถือ นะหากมีเครื่องมือในการติดตามตรวจสอบการแก้ไขปรับปรุงข้อบกพร่องต่างๆอย่างต่อเนื่องและมีระบบการกำหนด คุณและโทษตลอดจนบูรณาการ นะผลการประเมินที่ได้ในการเฝ้าระวัง หรือดำเนินการตรวจสอบปราบปรามอย่างจริงจังนะครับเรื่องนี้ก็จะเป็นเรื่องที่ เกิดประโยชน์กับพี่น้องประชาชนในการต่อไปนะครับสุดท้ายครับก็ขอชื่นชมนะชื่นชมรายงานของ สำนักงานปปช. ที่เผยแพร่กับสื่อมวลชนไปแล้ว แล้วก็ท่าน รายงานทาง ผู้ตรวจเงินแผ่นดิน นะครับในหลายประเด็นผมคิดว่าวันนี้ได้ฟังเรื่องที่สำคัญเพิ่มมากขึ้นนะฮะจากเอกสารที่เราได้รับนะครับ ก็ขอขอบคุณในโอกาสนี้ครับขอบคุณครับ